สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมหากุ้งมาได้ครับ กุ้งติดหม่องเมื่อเช้านี้ครับ กุ้งครับ ผมสิมากินกุ้งให้เบิ่งนะครับ
เฮ้ย เฮ้ย มึงเฮ็ดหยังนั่น มึงเฮ็ดหยังอะ มึงเฮ็ดหยังบักนั่นบักน้อยๆนี่ ฮะ
โอ้ย
มึงเฮ็ดหยังอิหยังอิหยังนี่กุ้งมาแต่ไส
กุ้งครับลูกพี่กุ้งติดหม่องเมื่อเช้านั่น
ฮะ
ติดหม่องเมื่อเช้านั่น
มึงมึงหูบ่นี่มึงหูบ่
หูอิหยังครับ
มึงหูบ่ หูบ่ว่า มันเขาบ่ให้มาหากุ้งหาปลาอยู่นี่มันผิดกฎหมายหูบ่นี่ หากุ้งได้ไงอิหยังนี่
ผมเห็นหวันนะ
ฮะ กุ้งบ่อนบ่
ครับ
อืมอิหยังอิหยังมึงเฮ็ดหยังของมึงนี่
โอ้ย เฮ็ด
หืม
จิ้มซีฟู้ดราดให้กุ้งแล้วนี่
มึงจักว่ากูเป็นไผมึงหูว่ามึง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 ว่ากูเป็นไผนี่
ก็ก็บ่จัก
หืม
บ่จัก
มึงมึงให้เกียรติสุดกูแน่ว่ากูเป็นไผ
บ่จักแล้วมาใส่เนาะ อ๋อจะเป็นรปภบ่
มึงว่ากูเป็นรปภอยู่ไสนี่ฮะมึงเบิ่งสุดมึงให้สุดให้เกียรติสุดกูแน่นี่ มึงบ่ฮู้ว่ากูเป็นไผ
ห่วยบ่จักเลยซั่นถ้ามันเป็นรปภ
กูเป็นกูยามมึงบ่ฮู้ว่านี่ฮะ
ห่วยมันบ่คือกันบ่นี่ ยามรปภ
ยามยามก็คือยาม
อ๋อ
มารปภอีหยังอยู่นี่อีหยังนี่ มึงว่าแม่นหยังนี่มึงเฮ็ดจังซี่มึงมึงกุ้งนี่มึงว่ามันตัวละจักบาทนี่กุ้งแม่น้ำนี่ เขาว่าให้มาหากินอยู่นี่ เออเดี๋ยวกูจับมึงได้นี่ เออเดี๋ยวกูแจ้งความพยาบาลเลยนี่เออมาเฮ็ดอีหยังมึงเฮ็ดอีหยังอีหยังของมึงนี่หึ เออหลักฐานก็มีนี่ฮะเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูพิสูจน์ให้เบิ่งได้นี่ เออเขายงขยะ เออเฮ็ดถิ่มเฮ็ดตุ่มเออกูรักษาความปลอดภัยได้ฮู้ว่ากูเป็นไผ หึ ฮู้อยู่ว่ากูเป็นไผ
เป็นยาม
รปภ
เนี่ยมันหันว่ารปภ
เอ้า กูรปภได้นี่ เออ
มาหันข้อยก็ว่ารปภเนาะ
อิหยังของมันวะ อืมกุ้งมันบ่คันใหญ่เขาบ่ให้กิน หืม ฮู้อยู่ว่าเขาบ่ให้กินกุ้ง เขาจับ เขาจับคักๆเดี๋ยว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 กูพามึงขึ้นเฮือนพยาบาลได้หลักฐานมี อืมมันมาหาจังไง อืมกุ้งมันค่อนใหญ่เห็นบ่เนื้อมันค่อนแน่น ปล่อยให้มันใหญ่ก่อนยังมาหา นี่อยู่ว่าคำบอกเลย อืมอืม เนี่ยมันบ่แน่นเลยเนี่ยเห็นบ่เนี่ย อืม หาให้มันใหญ่ซะก่อน มึงเฮ็ดยังไงเอา
ใส่หม่อง
หืม
ใส่หม่อง
ใส่ว่องกันเลยกุ้งดิ
ใน
เขาสิจับคอมึงอย่าไปหาเห็ดนี่มัน
เห็น
ที่ ส่วนบุคคลมันที่สาธารณะสาธารณะก็เฮ็ดบ่ได้ อืมมึงเบิ่งกุ้งเนี่ย
เห็นบ่อนแม่ก็เลยไปใส่หม่อง
กุ้งเขาห้ามแต่มาปล่อย อืม อืมเนี่ย เออ มึงอย่าไปหาเห็ดแนวนี่จักเทื่อเด้อ ว่ากูดีนะกูมาเห็นก่อนนี่นะเออ มาสั่นเสร็จ เสร็จเลยดีนะกูมาเห็นก่อนเนี่ย ไผเฮ็ดน้ำจิ้มให้มึงเนี่ย
เฮ็ดเองเว้ย
หืม
บ่เฮ็ดเองใส่ผู้ใดเฮ็ดให้เนาะ
เฮ็ดเองวะ ใส่ชูรสจังหน่อยเด้อเทื่อหน้า มันจังสิ บ่เข้มปานนี้ ลองมึงหามาหาอีกนะ ดีนะกูมาเห็นก่อน กุ้งมันคนไง กูดูแลแถวนี้ กูเบิ่งตลอดอ่ะ ใครมารักหยัง อืม อืม กุ้งมันใหญ่ มันมารักกุ้งพี่น้อง อืม กูจะบอกพยาบาลมาจังไงเนี่ย หืมมาเฮ็ดแนวนี่ฮะ คือนิสัยบ่ดีแท้วะ
เฮ้ยข่อยบ่จักเนาะ
เออเสื้อหน้าก็ยังมาดักแหน่ โอ้น้ำจิ้มมึงกับเข้าทางมึงจ้ะ อืม ทำยังไงกูนี่ก่อนเนื้อมันก็แน่น เดี๋ยวพาไปกินน้ำเย็นเฮือนผู้ใหญ่บ้านครับ อืม กุ้งเขาเนี่ย กุ้งปล่อย กุ้งปล่อยเขานิสัยบ่ดีบักอัน อืม อืมมันตัวใหญ่กูนี่น้อยหนึ่งสิใครอยู่ เขาบอกให้จับ ถ้านาน นี่มาเด็ดขาดเด้เห็นบ่ กูเท่านากูจับมึงแท้เด้ กูจับส่งผู้ใหญ่บ้านได้ได้นี่ กำนันอบต อืม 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 เนื้อบ่แน่นปานใดนะ ก็นาน มึงหามาดัก ได้ยินบ่ อืม แล้วกูจะ เอาไปตรวจสอบมาก่อนเก็บหลักฐานก่อน มึง นะทำไมเป็นคนแนวนี้ ต่อไป อืม จำไว้หามาลักนะ ได้ยินบ่
โอ้ยเนาะ
เสียบของมันเว้ยบักนี่หน่อย เฮ็ดดีของมันเว้ย มันบ่กินน่ะตัวกุ้ง มึงบักหน่อยเอ้ยบักขี้ซัว <laughs> เสร็จกูเบิด